อันนี้มาเก็บมะเขือ
เก็บมะเขือ
เก็บมะเขือก่อน เขือ โอ้ ลืมถ่ายให้ดูนี่ ฟักทอง ฟักทอง ฟักทองเรากำลังเป็นลูกแล้วครับ นี่ฟักทอง ฟักทอง ต่อไปเราก็จะได้ชื่อว่าเป็นแนวฟักทองมัน เขาจองแต่อยู่ในท้อง พอเขารู้ว่าเป็นลูกบ้านนี้เขาจองไว้แล้ว โอ้ เป็นลูกเยอะแยะเลย มีแต่ลูกกำลังจะโต นี่ปิดไว้ก่อน กันมดแมลง นี่ ฟักทองเราก็ปลูกก็พอได้กินนะ ต้นมะเขือ มะเขือพ่อปลูกนี่ก็เป็นไม่ใช่2 ปีแล้วเหรอ กี่ปีแล้ว
ปีกว่า 2 ปีกว่า 2 ปี
มะเขือก็ได้กินเรื่อยๆนะ ปลูก กล้วย
มีแต่เครือใหญ่ๆ
<laughs> กล้วยเยอะมาก ตัดเกือบทุกวันนะตั้งแต่มา นู่นเครือนู่นเครือข้างในนู่นก็ใหญ่นะ มะเขือ นี่มะเขือยาว มะเขือพวง ก็มะเขืออะไรนะ มะเขือเปราะ โน่นนู่นก็มะลิ มะลิ มะลิแถวนี้ก็เริ่มโตแล้วเนี่ย เริ่มสูงแล้ว คราวก่อนนู้น ตัดถูกต้นมะลิตายขาดไปสองต้น จะได้มาก ตัดหญ้าทีไรตัดต้นไม้ทุกที เหวี่ยงแรงไปหน่อย
มะเขือกันเนอะ
อันนี้ก็ต้นมะลิกำลังสูง ต้นมะลิเราก็เยอะครับ เหลือประมาณรอดจากการตัดนี่ก็น่าจะประมาณถึง 70 เหลือประมาณ70 กว่าต้น เราปลูกเกือบ200นะ แต่มันแห้งแล้งด้วย ไม่มีคนรดน้ำให้ มะลิเขาชอบน้ำครับ ชอบน้ำชอบพื้น ยิ่งรดน้ำทุกวันนี่ยิ่งโตเร็วมากมะลิอะ อยู่ที่กรุงเทพเราปลูกไว้ ปลูก2 ปีสูง2 เมตร เท่ากับว่าปลูก รดน้ำทุกวันนี่สูงปีละเมตรเลย มะลิ แนะนำนะครับใครอยากปลูกมะลิ ต้องรดน้ำประจำเนี่ย ต้นไม้จะสูงเร็วมาก
ชอบน้ำ
ชอบน้ำมาก แต่สักนี่ไม่ชอบน้ำนะครับสักนี่ก็ต้องมีระยะเวลาให้เขาแบบว่า ได้ทิ้งใบ ได้สร้างแก่น โอ้โหนี่สัก5 ปีสูงเป็น10 เมตรแล้วครับ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มาก นี่ สักพยุง พยุงนี่ปลูกยังไงก็รอดพยุงปลูกง่ายสุดแล้วเท่าที่ปลูกมา พยุงปลูกง่าย
กะเพราหอมงาม
พยุงนี่ขนาดหลุดออกจากเบ้าคือไม่มีดินเลยนะ เหลือแต่ราก ทดลองเอาไปฝังดินติดเฉย <laughs> เหลือรอดจนถึงทุกวันนี้ปลูกมาแล้ว 4-5 ปี มีอยู่ต้นหนึ่งอยู่ตรงนู้น ต้นพยุงที่ผม เอา ไปปลูกโดยที่แบบไม่มีดินติดเลยสักนิดเลย เหลือแต่รากเอาไปฝังไว้ ฝังดินไว้ค่ะ ติด เพราะ ตอนที่ ยกขึ้นรถ หลุด จากเบ้าใช่ แต่ก็รอด เนี่ยครับ ต้นไม้เราเยอะมากตอนนี้ก็ น่าจะประมาณสักอยู่ประมาณสัก 2,000 ต้น หลักๆก็จะเป็น พยุง สัก ยางนา ประดู่ มะค่าตะเคียน ไม้แดง กันเกา ผักหวานป่า ชิงชัน กระพี้เขาควาย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูว่ากระพี้เขาควายเราลักษณะเป็นแบบไหน ไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ชิงชันนี่โตเร็วพอๆกับพยุง แต่ที่โตเร็วที่สุดก็คือสัก การที่จะปลูกสักให้โตเร็ว ให้สูงเร็วก็คือ เอาสักที่เพาะจากเหง้า ปลูกจะสูงเร็วมากฮะ โอเค เอาของมาหมดแล้วเหรอ หมวกอะ หมวกมาแล้ว เนี่ยครับ เล็กๆเราก็จะเห็นรังผึ้ง รังน้อยๆอยู่ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ซูมเห็นหรือเปล่า นี่
อันนี้มันแก่แล้ว
ความอุดมสมบูรณ์ ก็จะมีรังผึ้งอยู่
มันเอาใส่มันทันหน่อยมา
ก็ ผึ้งก็มี มาอาศัย กระรอกมีกระรอกขาวด้วย ต้องเดินเข้าไปข้างในนู่นครับแต่ตอนนี้เริ่มจะเย็นๆแล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยมาถ่ายให้ดูใหม่ นี่เราก็ปลูกผสมผสานไป ดูความสวยงามครับ โอ้โห ชอบมากเลย ต้น พากันจะทำอะไร เด็ดอะไรเด็ดฟักทองเหรอ มันแก่แล้วเหรอ ฮะ
เอาแค่ลูกเดียวก่อนเอาแค่นี้พอ ลองดูจะได้รู้ว่ามัน
เอาไปลองดูก่อนก็ได้ปะ
ก่อนไปลองแค่นี้แหละ
อันนี้ต้นประดู่ ตอนไปซื้อสักแล้วเขาแถม ต้นเท่าเข็มนี่แหละครับประดู่ต้นเนี้ยตอนที่ซื้อมาตอนที่เขาแถมมา ขอเขาแถม2ต้น
ซื้อหมูสามชั้นแกะ
เหลือรอดมาต้นหนึ่งเนี่ย พอเขารอดเขาก็โต โอ้โหต้นประดู่ต้นนี้ประทับใจมากว่าขอเขามา พอ ขอเขามาขอของแถมไงเขาให้มา2ต้นต้นเท่าเข็ม
ประดู่แดงอ่ะ
ไม่ประดู่ป่า
นี่อีกต้นหนึ่งดิ
ต้นนู้นปลูกต้นนู้นตั้งใจซื้อมาปลูกคู่กัน โน่นตรงนู้นก็จะมีไม้แดงผักหวานป่าคู่กัน แล้วก็กันเกลา โอ้ต้นไม้เราเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวค่อย
ไม่ไอ้ดิ เธอก็พูดไปจะถ่ายยังไงไม่เห็นหน้าเจ้าของเลย
ไม่ใช่เปิดเผยต่อสาธารณชน
แล้วจะเป็นเจ้าของช่องได้ยังไงพ่อใหญ่
ดู ต้นสักเรา5 ปี
พูด
5 ปีถ้าเกิดว่าสัก15 ปี
โอ้ยอย่าเยอะขนาดนั้นเถอะ
จะสูงสัก15 เมตรก็พอนะสูงปีละเมตร15 ปี15 เมตร แล้วลุงเนาะ
ต้นสักแต่ต้นใหญ่
ใครอยากอยู่กระท่อมไม้สักเนาะ
ๆไอ้ลุงไหนละถุงผักบุ้ง
อันนี้น่ารถเด้
ปลูกกระท่อมไม้สักได้เลยเมื่อกี้เห็นผึ้งยัง โอ้แต่ถ่ายลงอันนี้แล้วถ่ายให้ดูแล้วผึ้งมีเยอะ อยู่ตรงนี้ไป ค่อยเลื่อนออกมา
ไปเดิน
เอารองเท้าบูทมายัง
เด้ เว้ยที่บ้าน
ต้นสักแต่ละต้น เนี่ยสักขนาดเนี้ยเขาขายคาร์บอนเครดิตได้แล้วนะ เขาจะวัดขึ้นมาประมาณเมตร 30เขาจะวัดรอบไง เรากำไม่รอบแล้ว กำไม่รอบก็น่าจะอยู่ประมาณสัก50 เส้นรอบวงสัก50 เซนได้ น่าจะเกิน เนี่ยกี่ต้นนะ สักเนี่ยสวย สักสวยจริงๆ อันนี้เราก็ปลูกคละเคล้ากันไปก็จะมีสาทรมหาด มะพร้าวป่ามะพร้าวโพง
กระเป๋าเอาไว้บ้าน
นี่ โอ้หลายอย่าง
กระเป๋าเอาไว้บ้าน
นะ
ใช่
กระเป๋า
ก็ลุงเอาไปไว้บ้านไง
โอ้เอาไว้บ้านแล้วเนี่ย
ไปอย่าไปเอาไอ้
ปิดประตูก่อน ประตูก็ออโต้
<laughs> กดรีโมท
กดรีโมท ทำจากไม้ไผ่ ไป ติดดาว
เราน่าจะไปถ่ายน้องละหารมั้งเนาะ เธอ
น่าจะไปถ่ายหนองละหาร
เนี่ยเรากลับเข้าบ้านเร็วเดี๋ยวไปถ่ายน้องละหารกัน
ไปเลย
อันนี้แวงน้อย
ไปเลยก็ได้
ไปเลยก็ได้เอา
ขึ้นมา
เดี๋ยวเอาไอ้เนี่ยลาคลิปละ10 กว่านาทีละ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เดี๋ยวไว้เจอกันที่คลิปหน้า
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมลุงกับป้าชาแนล
เดี๋ยวพาไปดู บึง
ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังจ้า เดี๋ยวพาไปชมบึงต่อ
อย่าง
บึงละหานาบ้านเรา
เดินเข้าไป